พุทธศาสนิกชนร่วมสวดมนต์คาถามหาสันติงหลวงเพื่อความสงบและสันติสุขโดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ พลเอก ณพล บุญทัพรองสมุหราชองครักษ์ในฐานะประธานฝ่ายฆราวาสนำผู้ร่วมพิธีไหว้ดีพลีถูก บวงสรวงถวายสักการะสมเด็จบูรพมหากษัตริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่มณฑลพิธีสนามหลวง
ขอให้การประกอบพิธีในวันนี้ รุล่วง ไปด้วยดี ขอให้ท่านผู้มีจิตเจตนาอันบริสุทธิ์ ที่มาร่วมชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ จงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ข้าพเจ้า ขอกราบ อัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
จากนั้นสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและจุดเทียนชัยเริ่มสวดมนต์คาถามหาสันติงหลวงเพื่อความสงบและสันติสุข โดยมีพระสงฆ์เก้าคณะเช่นวัดสะเกตวัดเทพธิการามและวัดราชภาติการามซึ่งในแต่ละคนแต่ขออภัยค่ะซึ่งในแต่ละคณะประกอบด้วยคณะสงฆ์หนึ่งร้อยเก้ารูปเจริญพุทธมนต์ และในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคณะสงฆ์ ชุดสุดท้ายนะคะจะเจริญพุทธมนต์ดูสวดธรรมจักรกับปวัตตนะสุตตังมหาสมัยสูตรและมงคลจักรวาลใหญ่ดับทุกโศกโรคภัยให้ประเทศเกิดความสงบสุขพร้อมถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานค่ะ